สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเรารายการ
จับปูใส่กระด้
จับปูใส่กระด้ ง
ง
พวกเราอยู่กันที่
สยาม Amazing Park ค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวที่นี่นะครับ พร้อมกับเพื่อนๆของเรานั่นเองเนาะวันนี้เราก็นัดกันมาทั้งหมดประมาณ 10 คนทุกคนส่วนเครื่องเล่นนะครับ จะมีอะไรบ้างเนาะที่แบบน่าสนุกนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันในเทปได้เลย มีตั้งแต่เบเบเนาะยันไปถึงแบบโอ้โหเสี่ยวยันไส้ติ่งเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วนะคะว่าเครื่องเล่นไหนที่เปเครื่องเล่นไหนที่แบบหวาดเสียวเนี่ยนะคะเดี๋ยวไปติดตามชมกันในเทปได้เลย ไปกันเลย วันนี้พวกเราอยู่กันกับสามสาวนะครับ
มีกันสามคนค่ะ
ใช่เดี๋ยวเรานะครับ เครื่องเล่นแรกของพวกเรานะครับ จะเป็นสิ่งที่ชิลที่สุดนะครับ ก็ทีมอื่นเขาอาจจะไปเล่นเครื่องเล่นที่มันแบบว่าโอเค hardcore ใช่ไหมแต่เราอ่ะก็จะเป็นสาย
อ่า
soft ๆหวานๆเนาะเราก็จะไปเจอกันที่เครื่องเล่นแรกกันเลยนะคะบ๊ายบาย
เย้
คนตอนนี้นะครับ เราก็ยืนอยู่กันที่หน้าเครื่องเล่น Balloon Race นะครับ เป็นเหมือนกับเครื่องเล่นที่นะครับ เหมือนขึ้นกระเช้าเฉยๆทุกคนแล้วก็เครื่องการทำงานของเครื่องนี้นะครับ มันก็จะไม่ได้แบบหวาดเสียวมากเนาะก็จะเป็นเครื่องเล่นแรกที่เราจะเลือกเล่น เพราะว่ามันเป็นการไต่ระดับจาก ชิลที่สุดนะคะไปสู่
เออ
เครื่องเล่นที่มันอาจจะแบบโหดกว่านี้เนาะ
โอเค
ก็ทีมเราก็จะเป็นสายหวานเนาะเราก็จะค่อยๆแบบไต่ระดับไปเนาะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
เพราะว่ามีคนขี้กลัวก็คือหนูเองค่ะ พี่แมวน่ารักมากมาพร้อมกับหูนะคะ
เจอกับอีกทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งทีมนี้ก็ไม่รู้ว่าแผนของเขาเป็นยังไงไหนคุณเมย์ลองพูดสิครับว่าแผน
ไม่มี plan ค่ะ
เดี๋ยว
เดินมาจะเล่นอันนี้เลย คืออยากจะเปียก
อันนี้
ไปแจมกองถ่าย
จะไปเปียกใช่
ใหญ่
แต่เมื่อกี้ฉันเจอกองถ่ายใหญ่
อ๋ออันนี้
โอเค
โอเคนะครับ ก็นะครับทีมนี้เขายังไม่มีแผนเนาะแต่ส่วนแผนของเราเนี่ยก็คือจะเป็นไต่ระดับไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่านะครับเราก็จะแบบว่าโอเค
โอเคค่ะ
save save พี่สานิดนึงเพราะว่าพี่สาวของเรานะครับขอดูหน้าหน่อย ตอนนี้พี่สาวของเรานะครับ ก็ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะ แต่ว่าเริ่มมีความวิตกกังวลเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็พี่สาวไหวไหม
กลัวเองกลัวเองเลยกลัวกลัวแล้วอะค่ะจะเริ่มกันแล้วนะคะ
แอน ทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่เครื่องกำลังเริ่มทำงานนะครับ ก็คือเครื่องเล่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องเล่นที่ไม่ได้น่ากลัว อันนี้คือชิลที่สุดแล้ว
พี่แมวกูกลัวเดี๋ยวกูกลัวเอง
ไม่น่ากลัวเลยพี่สาคือแบบว่ามันก็จะหมุนประมาณนี้แต่ว่า เห็นปะ พี่ก็ถ่ายใหญ่ด้วย พี่สาพี่แมวเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
ช่วยด้วย
มึนหัวได้เลยหลับตา
ช่วยด้วยค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้ก็
ช่วยด้วยค่ะ
นะคะพวกเราก็
Help me
Help me please
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับผม เป็นไงบ้างทุกคน
ยี่พากูมาทำไรอ่ะ
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ
กลัวความสูงด้วยค่ะ
ข้างบนของเรานะครับก็ประมาณนี้ทุกคน ได้ยินเสียงกรี๊ดกราดไหมฮะ เดี๋ยวเรากลับไปดูข้างหลังนะครับสาวๆของเรา ไปดูสาวๆของเรากันบ้าง
ช่วยด้วยช่วย
ไหวไหมเอ่ย
หัวอ้วกอ่ะ
ด้วย
ขอถามความรู้สึกหลังจากที่เล่นเครื่องเล่นแรกเสร็จหน่อยเป็นยังไง
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่าเวียนหัวนิดหน่อยเพราะว่า
จะอ้วกอะเนี่ย
มันหมุนอย่างเดียว
ใช่มันหมุนนะมัน
ก็
ตอนนี้เราก็มาถึงอีกเครื่องเล่นหนึ่งแล้วค่ะก็คือเรียกว่าอะไรอะคะเรียกว่า
อันนี้เครื่องเล่น Tonser นะครับทุกคนเป็นเหมือนกับหนวดปลาหมึกเนาะแล้วก็การทำงานของเครื่องเล่นก็จะประมาณนี้ครับเสียงค่อนข้างที่จะดังนิดนึงเนาะ
ไปเล่นกันดีกว่าไปเล่นกันดีกว่า
ไปทุกคนไปต่อแถวกัน
เครื่องเล่นที่สองของเรานะคะ
ใช่ครับวันนี้ก็จะมีความแบบไต่ระดับขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะจากชิลๆเป็นชิลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการทำงาน หรือ reaction ของเรากับพี่สาวจะเป็นยังไง กำลังจะเริ่มแล้ว ทุกคนครับเมื่อกี้มี big surprise เกิดขึ้นแล้ว คือตอนแรกอะพี่สาเหมือนจะไหวนะแต่ว่าสักพักหนึ่งคือเกาะแขนแล้วเราพูดชื่อเราไม่หยุดเลยทุกคน อันนี้คือไหวไหม
มันเหวี่ยงอ่ะมันเหวี่ยงแบบว่ามันรู้สึกเหมือนตัวเองจะหลุดอ่ะกลัวว่าตัวเองจะหลุดออกมา
ใช่จริงๆก็คือ trick ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบหน้ามืดอะไรเงี้ยคือให้ปลดปล่อยออกมาเลยแบบว่าเต็มที่เลยคือเราสามารถกรี๊ดออกมาได้โดยที่ไม่มีใครว่าเพราะว่าที่นี่สวนสนุกเนาะก็แนะนำว่าใครที่บอกว่ารู้สึกว่าอุ๊ยฉันแบบต้องเก็บนะอะไรเงี้ยไม่ต้องเก็บทุกคนปล่อยออกมาแล้วมันจะรู้สึกชิลมากๆนะครับ เจอกันครั้งถัดไป
หลังจากที่เสร็จเครื่องเล่นเมื่อกี้ก็มาต่อกันที่เครื่องเล่นถัดไปกันเลยนะคะ
ครับว่าความรู้สึกหลังจากเล่นเครื่องเล่นนี้เป็นยังไงบ้าง
ชอบมากสนุกมากกรี๊ดสนั่น
ส่วนเราเนาะก็เครื่องเล่นนี้มันจะเป็นเหมือนลูกข่างทุกคนแล้วมันก็จะมี feel แบบว่าเหมือนแบบเราอยู่ในกระด้งอ่ะแล้วเขาก็แบบทำให้เราแบบว่ามีความแบบตกใจนิดๆอะไรเงี้ยสะดุ้งเบาๆเนาะแต่ก็อยากให้มาลองเล่นกันทุกคนอันนี้คือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ว่าต้อง safety ตัวเองหน่อยเนาะเพราะมันจะเป็นต้องจับอะไรอย่างเงี้ยกางแขนออกให้สุดทุกคน180 องศาเลย แล้วก็
แขนต้องแข็งแรง
ใช่ถ้าใครมือลื่นอะไม่แนะนำที่นี่เครื่องเล่น พากาด้าทุกคนพากาด้านะฮะเจอกันที่เครื่องเล่นถัดไป ตอนนี้นะครับ ทีมเราก็มาทำการนั่งพักกันสักครู่หนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าอากาศร้อนมากนะครับตอนนี้ โอเคไหม โอเค ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่ไหวก็ควรที่จะต้องพักผ่อนก่อนเนาะก็สำหรับใครที่แบบว่าโอเคไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าฝืนทุกคนเติมพลังก่อนแล้วก็ค่อยไปเล่นเพื่อความแบบเขาเรียกว่าอะไรเพื่อความไหลลื่นเนาะ
ทีมแล้วนะคะมี3 คน
เราจะไปเล่นที่ไหนกันก่อน
โอ้ตรงนี้มืดอ่ะ
ไปเราจะไปเริ่ม
อุ้ยเดินเดินไปก่อนเดินไปก่อน
ว่าวันนี้ร้อนมาก คือไม่ไหวแล้ว
อันเนี้ย อันนั้นมันเออ
อุ้ยอันนั้นนั่งคนเดียวไม่กล้าอยากนั่งแบบนั่งหาเครื่องเล่นที่มันนั่ง3 คนไหมหรือว่า2 คนอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่งแบบยาวๆเลยหลายคนเยอะ
เราจะไปเรื่องว่ะเล่น เครื่องเล่นอะไรดีคะ มีแมปไหมเราอะ
งงอ่ะ
อย่าหลง
เฮล
ไปนี่ก่อนไหม
ต้องไปทางไหน
วันนี้ให้เด็กเล่นเหรอ
คุยอันนี้เด็กน้อยมาก
เฮ้ยแต่อันนี้ปิดแบบมุมแรงที่จริงมานั่งได้ตั้งหลายคนนะ
ค่ะพวกเราก็เป็นทีมกล้องส่วนกลางนะคะวันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศที่นี่กันแล้วก็ตอนนี้เราได้ปล่อยทีม A กับทีม B ออกไปทำภารกิจตามเครื่องเล่นแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว เรามาดูกันว่าเขาไปเล่นอะไรกันบ้าง
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เจอละ เจอละ เหมือนฟิลว่ายังไม่ได้เล่นหาอยู่หาไม่เจอ
หาเครื่องเล่นไม่เจอเลย
เต็มไปหมดหาอะไรไม่เจอค่ะ
คนไม่เปิดเลยค่ะ ไม่เปิดเลย ฉันเหนื่อยมากนะ
เดี๋ยวเราจะตามทีมนี้ไปเล่นเครื่องเล่นนี้กันเลย
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน ค่ะตอนนี้นะคะเราจะไปเล่นเครื่องเล่นวานหอกกันค่ะมา
ใครเล่นบ้าง
มีพี่พีพีพี่ต้า แล้วก็พี่ฝ้ายแล้วก็พี่พิมค่ะเล่นหมด ลีน่าด้วย น่า อันนี้ให้ดูปลาวาฬแบบฉบับตัวเล็ก
นี่คือปลาวาฬ
ๆอันนี้คือปลาอะไรอ่ะสีขาว วนมาวนมา
นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ย
วิธีง่ายที่สุดไม่ให้กลัว
ไปแล้ว
หลับตาเว้ย
อีตลาด
สูงมากสูงมาก สูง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  สูง
กูกลัวความสูง กูกลัวความสูง กูกลัวความสูงกูกลัวความสูง
มึงกูเหมือนกูจะตกเลยอ่ะ
มันสูงมาก
เฮ้ย
เลยจ้ากดเบลเลยจ้ากดปุ่มแดงข้างล่างจ้า
อ่ะ
ลงจ้ากดลง
อันนี้คือ สภาพ หลังจากเล่นเครื่องเล่นกับ แต่ละคน
แล้วเมื่อกี้เล่นไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
น่ากลัวมากหนูสั่นหมดเลย แล้วก็แบบเหมือนมันจะตกอ่ะแต่มันไม่ตกใช่ไหม
แต่ว่ามันน่ากลัวมากใช่ไหม
มันน่ากลัวมากมันแบบ
มีโอกาสเลือกได้เลือกเล่นอีกไหมคะ
ไม่เล่นค่ะ
เต็ม 10ให้เท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณ8เนาะ น่าจะเดาได้ว่า8
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่เครื่องเล่นเครื่องต่อไปนะคะ
ค่ะ เครื่องเล่นต่อไปนะคะ เราจะมาเล่น เครื่องเล่น Twin Dragon นะคะ ดูสีหน้าของเพื่อนเราก่อน ผู้รอดชีวิต3คน เราไปกันเลย นะคะ เราต้องสแกน QR code ของ เอาเราเข้ามานี้ อ๋อ โอเคค่ะ เราไปกันเลย จะน่ากลัวไหมทุกคนว่า เมื่อกี้น่ากลัวมากที่น้องเล่น
พี่คะช่องไหนคะเดี๋ยวหนูไปติดตาม
ช่องไหนอ๋อ พี่เพิ่งเปิดช่องเอง เดี๋ยวไปติดตามพี่นะ
พี่ช่องไหนเดี๋ยวหนูไปติดตาม
นี่น้องๆทักทาย เฮ้ย
พี่ช่องไหนพี่
เรามาดูกันนะคะ ว่าจะน่ากลัวไหม ความรู้สึกของน้องเป็นไงคะ น่ากลัวไหม
น่ากลัวค่ะ
สั่นแล้วค่ะ คิดถึงแม่แล้วค่ะคิดถึงแม่
สั่นแล้วคิดถึงแม่
เมื่อกี้พี่ไปเล่นเครื่องตรงนู้นมาน่ากลัวมาก วานเหาะเล่นยังไปลองดูนะ สนุกมาก ไปแล้วค่ะ เสียวอยู่นะ
ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้น่ากลัวกว่าเยอะ
กูไม่ได้แล้วนะ กูบอกให้มึงไปแล้วนะตากูไม่ได้แล้วนะ ความรู้สึกน้องเป็นไงคะ
ชิวค่ะชิวชิวค่ะ
โอ้คิดถึงแม่เลยอะ
ชิวชิวยังชิวได้อีกรอบหนึ่งพี่ได้อีกรอบหนึ่ง
โอ้พอจัดไป ฝากช่อง ฝากช่องอะไรวะ
พี่ช่องอะไรพี่
ช่อง DigitalFootprintth เออ
ฮะ
ต้อง search ยังไง ขอโทรศัพท์ด่วน
อีกรอบอีกรอบพี่ลงไปเดี๋ยวขอช่องนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นกับพี่แมวนะครับ ตอนนี้ตัวแทนเราเป็นตัวแทนของกลุ่มเรานะครับ ที่จะขึ้นมาเล่นไวกิ้งเนาะตอนนี้ไวกิ้งของเราก็ นะครับ ใกล้ครบแล้ว นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นน้องไดโน่นะครับ เป็นเครื่องเล่นไวกิ้งเนาะพี่แมวพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เออ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่แมว
ตอนนี้รู้สึกดีค่ะ
ใช่มันกำลังจะเริ่มแล้วเนาะ เราต้องปลดปล่อยเต็มที่นะครับคนเดี๋ยวรอดูกันว่าในพุธจะเป็นยังไงอ่ะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว นี่เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูบรรยากาศก่อน อันนี้คือเริ่มแล้วยังแบบเบาๆอยู่ เนาะ อันนี้ชิลทุกคนชิลมาก
อันนี้ชิล
ใช่แล้ว นี่ เดี๋ยวคอยดูฉันจะ <laughs> หมดไปหมดไป เออ ชิลมากเลย ชิลมาก ชิลมากครับทุกคนตอนนี้อ๋อ ชิลมากทุกคนมันเป็นความรู้สึกแบบ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังว่า ครับทุกคนก็เราเพิ่งเล่นไวกิ้งเสร็จเนาะก็คือตาม react ในคลิปเลยเนาะซึ่งตัวเรานะครับไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนเราตอนนี้ก็คือมือไม้สั่นทุกคนซึ่งถ้าเกิดอาการแบบนี้ก็แนะนำว่า
เลิก
ให้พักก่อนให้พักหายใจก่อนเนาะเพราะว่าแบบบางคนอาจจะ panic จริงๆซึ่งไม่แนะนำนะครับว่าให้เล่นต่อเลยทันทีเพราะว่าไม่งั้นอ่ะอาจจะเกิดอาการแบบนี้อีกได้
ค่ะ
เนาะ
ไม่เป็นไรนะพี่แมวสู้
ใช่คือเมื่อกี้จังหวะที่แบบว่าเพื่อนแบบ <coughs> ไม่ไหวขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยทุกคนเราก็แบบเราก็ตกใจเหมือนกันว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบเป็นลมไปคือทำยังไงดีทุกคนต้องตั้งสตินะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือตั้งสติเสร็จปุ๊บนะครับก็รีบยกมือบอกที่เจ้าหน้าที่ได้เลยเนาะโอเคถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ตามนี้ครับทุกคนเราไปเจอกันเครื่องเล่นหน้าครับ
โอเค
เอางี้นะคือตอนนี้นะครับพวกเราก็แยกทีมออกมาเนาะตอนนี้เรามารวมทีมกับอีกทีมนึงเนาะซึ่งนะครับเราก็กำลังจะไปล่องแก่งกันนะทุกคนตอนนี้ ก็คือตัวล่องแก่งเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าไคลแม็กซ์ของที่นี่เนาะแล้วก็เป็นไฮไลท์ของสวนสยามเลยก็ว่าได้เพราะว่าเจ้าน้องหัวเสือเนี่ยคงจะไม่มีใครไม่เคยเห็นทุกคนเจ้าน้องหัวเสือก็จะเป็นตัวสยาม Amazing Park เลยเนาะเขาจะเขียนไว้ข้างบนนั้นซึ่งความน่าตื่นเต้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมใน vlog กันได้เลย ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาตกลงกันว่าเราจะทำภารกิจกันเนาะซึ่งนะครับเรือของเราอ่ะมันจะเป็นนั่งได้3คนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเป็นทีมละ2 2แล้วก็จะมาดูว่าการนั่งตำแหน่งที่ต่างกันอ่ะ ใครจะเปียกมากกว่ากันทุกคนเดี๋ยวมารอดู react หลังจากที่ เรานั่งเสร็จแล้วนะฮะ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้จะแบ่งเป็นเมกับยีน แล้วก็ลีน่ากับสา ซึ่งตอนนี้ที่คุยไว้คือไอเมกับไอยีนมันจะนั่งแยกกัน ส่วนฉันกับสาจะนั่งคู่กันมาดูกันว่า
ใช่ทุกคน
แบบไหนเปียกกว่ากัน
นี่เดี๋ยวให้ดูเรือก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมี1 2 3มันจะมีนั่ง1กับ2แล้วก็นั่ง1กับ3ซึ่งเราอ่ะลำเราจะเป็นนั่ง1กับ3เนาะเว้นตรงกลางไว้ส่วนลำลีน่ากับสานะจะเป็นนั่ง1กับ2ก็คือนั่งติดกันเลยเพราะฉะนั้นนะครับมารอดูกันว่าใครจะเปียกมากน้อยกว่ากันเย้
สู้
ทำไมกูต้องถือกล้องอะ
เพราะมึงอู้มึงอยากนั่งหน้าอุ้ยงูน่ากลัวจังเลย งูคูณด้วย
ทำเพื่ออะไรอ่ะ ทุกคนค่ะมันน่ากลัวมาก
นะคะมันร้อนมาก สาลี่ทักทายหน่อย
กลัวค่ะ มันเป็นรอยครีมกันแดดอะ
มึงไม่ต้องห่วงกูว่าหน้ากูตอนนี้หน้ากำลังเป็นรอยแบบ สาลี่
มีทีละไอไม่ต้อง
สากำลังจะเข้าปากเสือแล้ว
ลีน่า
ไม่เป็นไรไม่น่ากลัว มั้ง เข้าปากเสือแล้วทุกคน ช่วยอะไรแล้ว
ช่วยด้วย มึงกูกลัว
มึงเนี่ยมันไม่ไหล
เบาเกินเลยไม่ไหลทีนี้จบ
อ๋อรู้แล้วทำไมถึงต้องนานกว่าจะปล่อย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ my god คุณแม่ เปียกหมดเลย พี่ พี่ อ๋อ มันรู้สึกเหมือนจะตายแล้ว
อยู่กันที่หน้าทางเข้าบ้านผีสิง ไปเข้ากันเลย ไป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  ลองแกล้งกรีดไหม
ไม่กลัวเลยเหรอ เฮ้ยทำไมน้องไม่กลัวเลยอ่ะ ผมมาหาคนแบบ
นี่นะคะบรรยากาศบ้านผีสิง
วันนี้วันนี้ครับพี่วันนี้พี่ไปอยู่ในไม่กลัวเหรอ
เออ
ไปกูไม่เจอเลยว่ะ
เอ๊ะพี่ไม่กลัวเอ้ยพี่กลัวพี่ไม่ไหวละ
วันนี้ครับพี่
ถึงมันจะเป็นผีปลอมแต่พี่ก็กลัว
เต้นหาไม่เจอเลย
เฮ้ย
ตกใจอ่ะ
ระวังนะคะทางลง สัมผัสถึง ทางออก ออกอย่าง
ทองแดง
ว้า ซ้อมอยู่ในนรก อันนี้คือนรกนะคะ
เย้ ในที่สุดตอนนี้เนาะพวกเราก็ได้มารวมตัวกันเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้แยกย้ายกันไปเล่นเครื่องเล่นตามคอนเซปต์ของรายการ จับปูใส่กระด้
จับปูใส่กระด้
ง
ง
อ่ะหลังจากที่ไปเล่นมาแล้วขอถามความรู้สึกของทุกคนหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างเริ่มจากพี่สาก่อนเลย
สนุกมากแต่ว่าเหนื่อยมาก
สำหรับตัวเราเนาะก็รู้สึกว่าเสียว คำเดียวเนาะเสียวท้องอะไรเงี้ย
เดี๋ยวท้องเหมือนกันเสียวจะเป็นลมเลย
เออ
เนาะสำหรับน้องนะคะน่ากลัวค่ะจบคำเดียว
ใช่ ตอนนี้เครื่องเล่นที่แบบน่ากลัวที่สุดตอนนี้ก็คือควานเหาะค่ะไม่กล้าเล่นอีกแล้ว
สำหรับผมตอนนี้คือบรรลุทุกอย่างแล้วไม่กลัวอะไรแล้วครับ
ก็นี่ก็จะเป็นความรู้สึกของเพื่อนแต่ละคนเนาะสำหรับวันนี้คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะได้รับความสนุกสนานจากคลิปของพวกเราไปเนาะที่นี่นะครับสยาม Amazing Park เนาะก็สามารถนะครับหาข้อมูลได้เพราะว่าราคาบัตรแต่ละช่วงก็จะแตกต่างกันไปเนาะสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับนะครับคลิปวันนี้ของเรานะครับ ก็เป็นที่สยาม Amazing Park เนาะทุกคน ใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะที่ดูจนจบก็สำหรับ EP หน้านะครับ จะเป็นที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไปเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว DigitalFootprint ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาก่อน บ๊ายบาย